ในใส่เลยนะ คนแก่คนเฒ่าบ้านหลวงตาเนี่ยลูกไปกรุงเทพกลับมาซื้อกางเกงในมาให้แม่ แม่ตั้งแต่นั้นไม่เคยใส่กางเกงในมาจน60-70แล้วครั้งแรกที่ลูกไปกรุงเทพแล้วซื้อกางเกงในมาฝาก ปกติไม่มีห้องน้ำนะสมัยก่อนบ้านนอกต้องใช้เสียม ขุดหลุมใช่ไหม ที่แล้วก็กลบ แต่บังเอิญแกใส่กางเกงในครั้งแรกแกขุดหลุมแล้วแกไปขี้แล้วแกจะกลบแล้วไม่เห็นขี้ในหลุม เพราะแกไม่เคยใส่กางเกงในแกเลยไม่ถอด <laughs> เห็นไหม คือคนบ้านนอกอ่ะ เพราะฉะนั้นนะ ยุคนี้เปลี่ยนสมัยนี้เปลี่ยน นะเดี๋ยวนี้เด็กเห็นไหม อายุ10 ขวบมีความรักแล้ว กูยังว่าคนสมัยนี้ไม่อายนก รู้ไหม นกมันจะ ไข่มันยังทำรังนะ คนสมัยนี้ไม่ใช่เลย นะ เอาอารมณ์เป็นใหญ่ ไม่เอาสติปัญญานำหน้า ปัญหามันก็เลยเยอะเห็นไหม เริ่มจากคนนี่แหละ ฮะ ปัญหาโลกโลกก็คือคนนะ ศาสนาคือคนนะ เน้นไปที่นิสัยคนแต่ละคนเราไม่เคยเบรกตัวเองเลยไง ชนมั่วหมดเลยทุกวันนี้ ฮะ เหมือนหลวงตาบอกว่าคนไม่เสมอกันหรอก เขาก็อยากให้คนเสมอกันไม่มีทาง ไม่มีในโลกนี้จะให้คนทำให้คนเสมอกันไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมจำแนกสัตว์ สูงต่ำดำขาวเกิดมายากดีมีจนล้วนเกิดจากกรรมทั้งหมด นะ จะให้คนมีเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้เลย ฮะ ลูกพ่อแม่เดียวกันก็เป็นไปไม่ได้ ฮะจำไว้ ฮะ แต่เราเลือกเกิดได้มึงเชื่อไหม เมื่อก่อนเราคิดว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ตอนนี้กูกล้าพูดเลยว่าเลือกเกิดได้ถ้ามึงเชื่อพระพุทธเจ้ามึงก็เลือกทำความดีสิ ฮะ อย่าประพฤติชั่วมึงอยากเป็นเศรษฐีมึงก็ทานเอาสิ ทานังเห็นไหม มึงอยากสวยมึงก็ไม่ต้องไปศัลยกรรม จริงไหม ฮะมึงก็ภาวนาถือศีลสิมึงอยากพ้นทุกข์มึงก็ภาวนาเห็นไหมทานศีลภาวนา ฮะ สวยแล้วมีหาอะไรล่ะทุกวันนี้มีแต่เหยื่อปลอมทั้งนั้นกูว่า ฮะ ฮะ อยากผอมแต่ว่าอยากนมใหญ่มันจะเป็นไปได้เหรอ จริงไหม มันก็ต้องหาอะไรไปยัดเข้าละที ปลอมไหมล่ะ ฮะ อย่างฟันอย่างเงี้ยอยู่ในปากถ้าก็ไปดัดแล้วเห็นไหม เหม็นจะตายไปปากคนน่ะนะมึงไม่ลองแปรงฟันสัก2 วันดูสิมึงลองมานั่งคุยกัน <laughs> ฮะ เหมือนองค์ขี้มาพูดอย่างนี้มึงเชื่อสิ มันเต็มไปด้วยของสกปรก แต่พวกเราไม่พิจารณาดูนะ ฮะ ไม่เกี่ยวกับเพศนะ ไม่เกี่ยวกับเพศหญิงเพศชายแล้วอารมณ์ตัวนี้ผู้หญิงกับผู้หญิงก็เอากัน ผู้ชายกับผู้ชายก็เอากัน ไม่เกี่ยว พระพุทธเจ้าเรียกว่าไม่มีเพศ เกี่ยวกับใจอย่างเดียวเอาสิ ฮะ เราจะเข้าใจผิดนะว่าทั้งเพศชายเพศหญิงไม่ใช่ ก็เกี่ยวกับใจ ถ้าใจเป็นชายเป็นผู้หญิงมึงก็เป็นชาย ถ้าใจเป็นหญิงมึงจะเกิดเป็นผู้ชายมึงก็เป็นหญิงใจถึงสำคัญมาก มาจำไว้ คนรวยไม่ใช่เป็นคนดีเสมอไปนะจะบอกให้ คนมีความรู้ก็ไม่ได้เป็นคนดีเสมอไปนะ มันอยู่ที่ความประพฤติอยู่ที่การกระทำของเรา ฮะ มึงอย่าเข้าใจผิดนะเรียนสูงๆอย่างนั้นอย่างเงี้ย ฮะ คนถ้ามีปัญญาถ้าไม่มีศีลมีธรรมมึงว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหนเอา ฮะ กูไม่เห็นเทวดาพญานาคมาทำปืนทำระเบิดยิงกันเหมือนคนหรอก จริงไหม ไม่เชื่อมึงไปไหมกูจะพาไปทั่วอิสราเอลอยู่ ฮะ ฮะ ก็มีคนมีแต่คนทั้งนั้นแหละแต่ด้วยความเชื่อผิดๆเห็นไหม ต้องทำลายล้างกันอะไรกันเห็นไหม แล้วมันน่ากลัวที่สุดก็คือมนุษย์นี่แหละ ถ้าใจมันไม่ดีแล้วนะ มึงจะหน้าตาสวยขนาดไหนถ้าใจยังไม่ดีเอาสิ มึงจะได้ผัวหล่อยังไงก็ตามถ้าใจมันไม่ดีมันก็เป็นเปรตตับเลยนะจริงไหม กระดูกสีข้างมึงอะ ฮะ มันก็เป็นอสุรกายได้จริงไหม แต่ถ้าใจมันดีล่ะ ฮะ มันจะหล่อลึกเลยแหละ เหมือนกูเนี่ยหล่อลึกต้องดูนานๆยิ่งดูไปยิ่งลึกล้ำเลยกู จริงไหม แองเอลอานิอัตเลยนะ มึงรู้ไหม มึงเคยรู้จักผู้ชายสมบูรณ์แบบไหม ฮะ ผู้ชายสมบูรณ์แบบ มีผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังนั่งรอเครื่องบิน ขึ้นเครื่องก็เลยมีหนังสือมาอ่านผู้ชายคนหนึ่งก็นั่งอยู่ข้างไง ผู้ชายคนนั้นก็เลยถามผู้หญิงน้องอ่านหนังสืออะไร ผู้หญิงคนนั้นบอก อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเพศ มีอะไรน่าสนใจผู้ชายถาม เขาบอกผู้ชายประเทศเราเนี่ย อวัยวะแข็ง ฮะ ผู้ชายของอินเดียทั้งใหญ่ทั้งยาว ของ อวัยวะเพศของผู้ชายญี่ปุ่นนี่อึดทน โอ้เหรอ ผู้ชายคนนั้นนะ ผู้หญิงคนนี้เลยว่าพี่ชื่ออะไรคะ เท้าคำปั่นรามาซิงยาโมโมโต้ <laughs> ผู้ชายสมบูรณ์แบบสามชาติเลยมัน <laughs> เท้าคำปั่นรามาซิงยาโมโมโต้ <laughs> มันไม่มีหรอก คนที่สมบูรณ์แบบมึงรู้ไหม ฮะ คนที่คิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบนั้นคือคนโง่ที่สุด ทุกอย่างมีการผิดพลาดหมด คนที่รวยรู้ไหมเขาเชิญไปถึงรวยคือปัญญา เชื่อไหม พ่อแม่จะเอาสมบัติกองไว้เท่าภูเขาเนี่ยมันก็ละลายหมดถ้าไม่มีปัญญา เขามีปัญญาเขาอาจจะคิด10 ครั้งเนี่ยเขาอาจจะคิดถูก7 ครั้ง คิดผิด3 ครั้ง ฮะ แต่เราเนี่ยมันคิดผิด8 ครั้งนะ คิดถูกแค่2 ครั้งมันก็เจ๊งสิ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อมันนะไอ้ความคิดเนี่ยบางทีเขาคิดมันก็ไม่ถูกต้องก็มี เข้าใจไหมอาจจะถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง เพราะเราถึงมาฝึกใจตัวเอง ศาสนาเราไม่ได้เน้นที่พิธีกรรมนะ เน้นที่สติปัญญา ศีลสมาธิปัญญาถ้าไม่มีศีลไม่มีสมาธิมันไม่มีปัญญาหรอก เห็นไหม ทำยังไงล่ะจะมีสมาธิมีศีลมีปัญญา มันถึงจะได้มองเห็นก็คือการเรียนรู้ตัวเอง ฝึกฝนตัวเองสวนกระแสเหมือนกูเคยชอบอย่างเงี้ย กูชอบเอาแต่ใจตัวเองกูก็สู้ละทีเนี้ย กูจะไม่ตามใจกูจริงไหม นะผู้หญิงไหนจะมายิ้มให้กูกูก็จะไม่สนใจอย่างเงี้ย หักข้าม ฮะ จริงไหมเมื่อก่อนมันไม่หักข้ามไง มันปล่อยไปเลยตามความคิดตามสัญญาอารมณ์เห็นไหม อันนี้พวกเราก็ทำแต่ตามใจตัวเอง เหมือนรถไม่มีเบรกไงรถขาดเบรกชนมั่วเลยทุกวันนี้ ปัญหามันเลยเยอะ เชื่อไหม มึงคิดว่าทุกวันนี้โลกมันขาดอะไรรู้ไหม ฮะ ขาดน้ำใจ สิ่งที่โลกขาดแคลนอย่างหนักทุกวันนี้คือน้ำใจ คนมันเห็นแก่ตัวเขาเรียกว่ากิเลส อัตตา เห็นไหม เห็นไหม เห็นแก่ตัวยิ่งมีอัตตาเพิ่มเท่าไหร่กิเลสก็เพิ่มเรื่องทุกข์มากขึ้นก็จะเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้น ฮะแต่การมาปฏิบัติธรรมคือการมาทำลายอัตตานะทำลายความเห็นแก่ตัว ฮะ เห็นไหมจนเห็นแจ้ง ว่าเราเป็นทาสของอารมณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่คนอื่นสร้างเลย หลวงตาเคยพูด ฮะความโมโหเนี่ยบางทีเกิดโดยไม่ได้ตั้งใจนะ เชื่อไหม ความโกรธความโมโหเนี่ย แต่ว่าการอภัยเนี่ยกูว่าต้องตั้งใจ ฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนาะ ก็ขออนุโมทนากับ ไอ้องค์ออนนะเชอร่าแล้วก็ไอ้เกียงนะชื่อเนาะ
ค่ะเกียงค่ะ
เกียงตัวเดียว
เกียงตัวเดียวค่ะ
เอียงหรือเกียง
เกียงเหมือนตะเกียง
จะเกียงเอาเกียงตัวเดียว ทำไมชื่อเกียงวะ
อาม่าตั้งให้อ่ะค่ะคงต้องกลับไปถามอาม่านะ
อ๋อยังอยู่นะ
ไม่อยู่แล้ว
โอ้โห มึงก็ <laughs> นี่เห็นไหมมันขนาดไหนมันบอกให้กูไปถามมาม่ามัน <laughs> แหมตายก่อนก็เป็นผีลิ้นพี่เฉยๆแหละนะ เดี๋ยวถึงเวลากูจะถามเอง <laughs> ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลายังไม่รีบ <laughs> ยังไม่รีบหาคำตอบนะ <laughs> เฮ้ยอายุเท่าไหร่แล้วไอ้เกียง
เกียงเหรอคะอายุ51
ยังไม่สั้นยังไม่แก่เลยเนาะกำลังเก่ง กู51กำลังห้าวเลยนะ จริง
คือคิดว่าชีวิตคนเรามันจะหมุนกลับนะคะท่านพอเริ่มแก่มันจะจิตใจมันก็จะกลับมาเป็นเด็กค่ะ
อ๋อนะ ถูกต้องแล้วตอนนี้มึงอยากเป็นเด็กอ่ะ
อยากเป็นเด็ก เราเพราะการกลับเป็นเด็กเราจะรู้สึกตัวเราไม่แก่
<laughs> ที่จริงมึงไม่แก่หรอกอยากแก่มันก็ไม่แก่ในใจ เพราะจิตใจเราไม่เคยแก่ไม่เคยตาย ที่มันเป็นเนี่ยไม่ใช่กายไม่ใช่ใจนะที่แก่เนี่ยแต่ใจเนี่ยมึงเชื่อไหมไม่เคย มันไม่รู้สึกว่ามันแก่หรอก แต่บางมันพูดว่าแก่ที่จริงมึงไปดูนะความรู้สึกนึกคิดไม่มีทาง แต่กายมันไม่ไหวร่างกาย
ใช่ค่ะ
นะ
ใจมันสู้แต่กายมัน
โอ้โห นะ
เป็นที่สังขารแต่ละคน
ใช่ นะเห็นไหมเพราะฉะนั้น สำคัญก็คือใจอะนะ มันไม่เคยตายมันเลยไม่แก่ไง นะระวังให้ดี นะจำไว้ นะ อีนี้มาครั้งแรกอ่ะ มึงอยู่กาฬสินธุ์เหรอ
มันเป็นผอ.กองพวกหนูหัวหน้า
ไม่พูดถึงกูไม่ได้ถามมันว่าเป็นอะไร กูถามว่ามึงอยู่ไหนมึงจะเป็นอะไรช่างมึงเถอะ จริงไหม กูไม่สนหรอกว่าเป็นกูถามมึงแค่ว่า มึงอยู่กาฬสินธุ์เหรอ
ค่ะอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
ใช่ มึงเชื่อไหมกูไปไหนกูเป็นคนใหญ่คนเดียวเลย กูไม่สนใครนะ ฮะ มึงเชื่อไหม ทหารมา ที่นี่นายอำเภอมาที่นี่ใครอะไรมาที่นี่ต้องนั่งกับพื้นเหมือนเดิมมีกูนั่งบอกคนเดียว จริงถ้ามึงอยากนั่งแบบหลุยแบบนะไปที่วัดอื่นวันนี้ไม่มี วันนี้เข้ามาคือเป็นพุทธบริษัท ไม่ใช่มาเป็นนายอำเภอมาเป็นผู้ว่าที่นี่ เข้าใจไหม
ต้องถอดหัวโขนออกไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ เราลืมตัวไปหรือเปล่า ฮะ จริงไหมถ้ากูไปอำเภอ วันที่ครับนายอำเภอทำมานี่เฮ้ยว่าไงมึงอ่ะ ทีนี้กูใหญ่ เข้าใจไหม แต่กูไปอยู่ไหนกูก็ใหญ่อยู่ดีอ่ะ นะ เห็นไหมกูบอกว่าต่อไปกูจะให้คนนี้กราบกูทั้งบ้านเขาบอกมึงจะไปทำอะไรกูจะไปบวชกูว่า เมียไม่เคยกราบกูมึงก็ต้องได้กราบกู เห็นไหมนี่คือความฉลาดของกู เห็นไหม เมื่อก่อนมันจิกหัวใช้เลยนะ ตอนนี้มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย ฮะเห็นไหม อายุอย่างน้อยอยู่เนาะมึงเนาะ มีผัวกี่คนละ
ไม่มีค่ะ
ไม่มึงตอบมึงนี่พระแล้วเว้ย
มีคนเดียวค่ะ
ฮะ เห็นไหมมึงมาล้อเล่นกับกูไม่ได้นะ กูจะบอกให้ มึงก็นั่งนับดูดีๆก่อน ฮะจริงไหม
พระอาจารย์สอนสอบ
ต้องมาบวชไหมคะ
ไม่ใช่ กว่ามึงจะเรียนจบมึงอย่ามาพูดสิ มึงนึกออกอะไรออกหรือเปล่ามึงเคยจำหน้ากูได้ไหม
คุ้นๆอยู่ค่ะ
แหมกว่าจะจบปริญญาตรี มึงเคยใช้เงินกูเปล่า
เว้นปีหนึ่งปีสองวันค่ะ
ฮะ
เว้นปีหนึ่งปีสองวัน
เดี๋ยวต้องกลับไปดูบัญชีนะคะ
แหมใน memory มึงลองคิดดูดีๆอ๋อมาบวชแล้วเหรอ เข้าใจไหม
เยอะจนลืมนะคะ
โอเค เพราะว่ามึงอยู่กาฬสินธุ์เลยเนาะ อยู่อำเภอดอนจาน
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองกูก็เกิดในเมืองกาฬสินธุ์นะ กูถึงชื่อศิลป์ เห็นไหม แม่ก็เลยว่าศีลเฉยๆมันไม่ได้ต้องสินทรัพย์ก็เลยชื่อสินทรัพย์มาตั้งแต่เด็ก ชื่อดีมากเห็นไหม ทีนี้นามสกุลศรีรัง มันแปลกมากนะศรีรังแปลว่าศีลอีกกูมีทั้งศีลมีทั้งสินทรัพย์ตั้งแต่เด็กจะเกิดมาโคตรยากจนเลย นะ เห็นไหม
หลวงตารวยเมตตา
รวยตังด้วย แหมมึง ถึงกูจะไม่ได้เรียนหนังสือกูก็มีซีรีส์7ขับนะเว้ย เข้าใจไหม
สักคันไหมคะ
เฮ้ย มึงไปดูดิ ถามไอ้เอ๋ กูไม่มีแล้วกูให้เอ๋ไปแล้วน่ะ
เลยคะหนูมาช้าใช่ไหม
กูให้ไอ้เอ๋ไปแล้ว ตอนนี้กูไม่มีอะไรแล้ว กูไม่เท่แล้ว นะ กูเหลือศูนย์แล้ว นะ ไม่เหลืออะไรเลยนะ เพราะฉะนั้น การไม่มีอะไรนะ มันจะเบาที่สุด นะ การไม่เป็นอะไรแหละดีที่สุด นะเป็นอะไรมันก็ทุกข์นะ จำไว้ เขาเรียกว่า สุญญตา นะ ถ้ายังมียังเป็นอยู่ก็ทุกข์อยู่ เป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้น
ก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมคะไม่เป็นก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม
กูก็ไม่เห็นว่าทุกข์นะ จริงกูไม่ได้ไปแบกศาลาไม่ได้แบกอะไรกูไม่ได้เป็นรองนะกูไม่ได้เป็นรองใครกูไม่ได้เป็นรองอีองค์กรเนี่ย นะกูก็เคยพูดใส่หน้ากูไม่ได้เป็นรองมึงหรอก มึงจะทำมันไม่ได้ทำให้กูมันทำให้ตัวเองไม่ใช่หรือทำบุญอ่ะ จริงไหม มึงทำความดีมึงไม่ได้มาทำให้คนอื่นหรอกมึงทำให้ตัวเองมึงเชื่อกูสินะ มึงอย่าไปโง่ว่ามาทำเพื่อคนอื่นทำบุญให้คนอื่นไม่มีทาง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นกูบอกว่ากูไม่เป็นรองมึงหรอกเพราะว่ากูไม่ได้พึ่งมึงมึงต้องพึ่งกูอ่ะ
ในสุดนะคะ
ฮะ อะไรสดนี่แหละ นี่แหละกูแหละ มึงไม่เคยเห็นพระซาดิสแบบกูนะ จริงที่จริงนี่เป็นภาษาประเทศไทยเราที่สละสลวยคือคำว่ากูมึงอีหนูนะ ฮะแม่มึงพ่อมึงเนี่ยเห็นไหม
หนูกลัวยอดมันทะลุ100 ล้าน
นะ ไม่หรอกไม่ต้องไปกลัวหรอกที่จริงเนี่ยเป็นภาษาที่ไม่มีมารยา ทุกวันนี้โอ้โหปวดตดก็ไม่กล้าตดเพราะมารยาท ท้องอืดหมดแล้วมึงอะ มารยาทก็ไม่มีกูเนี่ย กูไม่มีแม้แต่มารยาท
มีแต่ตังค์
นะตังก็ไม่มี เห็นไหม ความไม่มีไม่เป็นของกูนี่แหละ นะ
เป็นธรรมชาติใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรธรรมชาติกูก็ไม่เป็น โอ้โหแต่งตัวหล่อเลยเว้ยมา ไม่ธรรมดาเว้ย คนเดินตามหลังก็หล่อก็สวยเว้ย
ครับผม ผมมาหาคนดังว่าอย่างนี้แหละครับผม
โอ้กูเป็นคนดังแล้วเหรอ
ครับผม
สาธุสาธุเอาตกลง คำนวณให้ก็ได้นะเอ๋
เดี๋ยว
จะได้
ขออนุญาต กับครูบาไปที่
ไปสิ
ค่ะไปวัดไปใช่ค่ะดูว่าจะติดกี่ตัวอะไร
ไปทำงานซะ ใช่ใช่ ไปทั้งสองนั่นแหละ ไปเอาพ่อก่อนน็อตเอาสาธุ ไป วันนี้เชิญ